จี สาม เอ สาม ดีนะที่เอาไม่เอาเป็นโปรสามสี่เก้า
โอ้ยจีสาม
ไม่แน่ว่ะ
สามสี่เก้า
เอ๊ะมันมาลงแบบนี้นี่ก็เสียวเหมือนกัน
เฮ้ยเดี๋ยวแต่คำถามคือตอบคำถามต่อไปมันจะแต่งได้หรือไม่
อืมเอ๊ะแต่ว่าคือถ้ามันโชว์แบบนี้มันน่ามันน่าจะออกมานะ
แต่งได้อีพิกอะ
อืม
น่าจะแต่งไม่ได้น่าจะแต่งไม่ได้
แต่งไม่ได้เออแต่งไม่ได้ก็นิ่งนะปืนเนี้ยถ้าไม่แต่งคือนิ่งแต่ถ้าแต่งได้โอ้โหวอลไปมาเลยถ้าเจตอนเล่นล็อกดาวน์ปึ๊บปึ๊บปึ๊บไอ้จ่อโคตรจ่อฟินยิ่งกว่าพาราอีกครับ
โอ้โห ใช่ ตอนนี้เล่นเล่นเล่นกันสามคนเล่นใครนะแกมกูแล้วก็ยู
เออ วอลแบงกันสบายใจเฉิบครับ
จีสามแต่งแรงอะนะ
ผมกลัว แรงห้าสิบห้าดิคิดดูดิ
ใช่
เย้
นั่งยิงกัน
ฮาริครับนำเลยครับจะเล่นอะไร
ตั้งห้องเล่นกันเองอยู่แล้วแหละแบบเนี้ย
อ้าวกลัวตัวหลังมาเวนลืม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 
เฮ้ย
อะไรก็ได้เล่นกันเอง
ตัวไก่มาแล้ว ตัวไก่คือ ไอ ดี Facebook ครับ
เหมือนกันตัวไก่คือ
เออตัว
ไอ ดี Facebook แต่ตอนนี้มีตังค์เยอะกว่าตัวหลักอีก
แต่ แต่ตัวหลัก
ตอนนี้ตัวไก่ผมมีตังค์อยู่ล้านสอง
เออ
เฮ้ยแต่ตัวไก่กูไอ้นี่ตังหมื่นกว่าตัวตัวคือว่าตัวหลักอ่ะกูกูไม่ตังไม่พอซื้อระเบิด อนา
โอ้โหเท่าไหร่เนี่ยไม่พอซื้อระเบิดเนี่ย
ต่ำกว่าเยอะ
อ้อด่านนี้เหรอ
เอ้ย
จะเปลี่ยนก็ได้แบบเนี้ยมันต้องฟอกฮันน่ะ
ขอเวลาหน่อยนิดหนึ่งนิดหนึ่งก็ อยู่
เพื่อความมันเรายังไม่ใส่เกาะห่าเลยเลย
ด่านนี้
อ่ะ
เดี๋ยวดูกรอบแบบเหมือนจะไม่ได้ใส่อะไร
มาปิดไอ้เพื่อน
ห้องไหนครับห้องไหน
หัก
เฮ้ยรอกูด้วย
มันไปถึงให้ห้อง
เออตัวไก่ไม่มีจิ้นคุงนี่ว่ะ
ก็บอกมาห้องไหน
ห้องบอโซนหนึ่งห้องสี่สี่หนึ่งรหัสห้าห้าตัวครับ
สี่สี่หนึ่งเหรอ
นายคลาสสิก
เดี๋ยวขอปิดเกมมือถือแป๊บกำลัง
อ้าวด่านนี้ละอำ
เล่นโปรมือถืออย่างเมามัน
แหม่
ต้องด่านนี้แล้วแหละ
เป็นปืนก็ได้
เออว่ะ
ตัวไก่พี่มาแล้ว
รอสักครู่รอสักครู่
เฮ้ยใครเอาตัวจริงมาเล่นวะ
โอเค เนิ่นครับตาเนิ่น
เอออยู่กูเปิดถ่ายคลิปด้วย
ผมก็ถ่ายอยู่ถ่ายอยู่ตอนนี้
ไอ้เอเคนี่พี่เองนะ
อ๋อกำลังเข้าเกม
ไม่ใช่อะไรตายูคือตัวตัวเล็กฉันมัน skill มีดมันไม่ครบ
เออจินและ
เวลาคุณได้ก็มี
กูตั้งชื่อรายการของคลิปกูนะชื่อ เอ วี เอ Weapon Delivery
แม่งเอ้ย
เสิร์ฟปืนหนึ่งที่ครับ
อะไรนะพูดว่าอะไรนะอีกที
เบอรี่
ครับอยู่พิมพ์ให้
เวพอน พอนเดเวลลี่
ทำไมเหรอ
เปลี่ยนชื่อรายการไง
อ๋อ
เดิมที่ เอ วี เอ ทิกใช่ปะล่ะตอนนี้เปลี่ยนละ
ใช้ปืนอะไรสรุป
ผมใช้ทรายี่สิบเอ็ดกับ
อ่ะ
เอ็ม พี ห้า เอส ดี ห้า
จะเริ่มก็บอก
เฮ้ยลองก่อนดิเออไอ้ถ่ายเปิดเปิดคลิปด้วยเปิดถ่ายคลิปด้วย
ก่อน
ห้า เอ็ม สี่ ใช่ไหม
ใช้ไปเถอะผมไม่เครียดอะไรละ
ไปเถอะ แล้วแต่อะไรก็ได้
อ่ารายการนี้นะครับเป็นรายการที่เอาเอาเกาะออกให้หมดด้วย
ทำบาย
เอากรอกให้หมดเหรอ
ขอแค่กอออกหมดพอแค่นั้นแหละ
อืมไม่ต้องใส่เกราะ
โอ้ยตัวกู ไม่ตัวไก่กูไอ้ชาซีรีส์แล้วครับ
สรุปเอากรอกออกใช่ไหม เอากรอกออกนะจะเอาออกให้หมดเลย
ครับผม
เอาออก
ตัวไก่ใครมีศูนย์เก้าโคออกครับแต่ไม่เป็นภาระของลูกหลาน
ตัวไก่ไก่
ใครมันจะฟรีวะ
ศูนย์เก้ามาใส่
ถ้าถึงขั้นว่าตัวไก่มีศูนย์เก้าอ่ะนั่นก็ไม่ไกลแล้วนะ
ไม่เผื่อเอาตัวไก่ไปล็อกดาวน์ได้ไง
มีใครใช้ เอ็ม สี่ ไหมถามก่อน
ผมใช้ทายยี่สิบเอ็ด
ไม่มี
ไม่มี ตัวไก่ไม่มีมาร์คสาม
ถ้าไม่ใช้ เอ็มสี่ก็ ถ้าไม่ใช้
ตัวไก่มี
เอ็มสี่ ก็จะไม่ใช้ตามเพราะจะไม่เอาเปรียบใคร
อืมกูไม่
เพราะว่า Mark สามอยู่ตัวหลักเอาไว้แบบเวลามันไส้ใครหยิบ
โอเค
Mark สามมายิงแม่ง
โอเคเรียบร้อยแล้ว
จ๋ามาจ้าเออหรือกูใช้ จี สามหกกูมีหลายเบอร์
แล้ว
เอ็น จี สี่ อาร์ เอ็กซ์ สี่ จี สามหก เอ็ม สี่ เอส จี ห้าห้าหก
แล้วตัวตะแกรมมา
อารา ฮะ
ตะแกรมมายัง
เป็นที่ไฟ
มาแล้วมาแล้วแป๊บเดี๋ยวเข้าห้องก่อนอยู่ท้ายเดี๋ยวขอถอดจอก่อน
อ้ามเปิดไปที่ไฟด้วย
กล้อง หัวกูไม่ถอดกันนะเพราะมันไม่ก็ไม่ได้ช่วยเฮียอะไร
ห้องสี่สี่หนึ่ง
นี่เปิดเฟรนไฟ
ห้องสี่สี่หนึ่งวอร์โซนหนึ่งรหัสห้าห้าตัว
มานะ
ก็ก็ชวนไปดีก็ชวน
ไม่สร้าง Warzone สองวะ ทำไมไม่สร้าง Warzone สองวะได้เข้าง่าย
เออเนี่ย
เออเนอะ
ลืมครับลืม
ๆย้ายไหม
เออย้ายเหอะย้ายเหอะ
ย้ายนะย้ายโอเคย้ายวอร์โซนสอง
เราสอบไม่ไม่มีใครเลย
เงียบ
ยายยายไม่ตกสุขไม่ตกไม่ถามสุขภาพกูซักคำ
ครับจอลดเสียงก่อนเดี๋ยว
เพิ่มเพื่อนแม่ง
เลยค้างเลย
คอมได้
เอ้า
ตั้งแบล
ให้กูเลย
นี่กูลืมไม่ถูกจะเอา เอส ที ห้าหกหรือ จี สามหกดีวะ
ตั้งยัง
ห้องสองแปดห้าวอร์โซนสองครับ
ตั้งแล้วเข้ามาเลย Warzone สองมีอยู่ห้องเดียวแหละ
เปิดเลย
สองแปดศูนย์ใช่ป่ะ
ห้องสองแปดห้ารหัสห้าห้าตัว
หนึ่งสองสามสี่ห้า โอเคเดี๋ยวคุณเต้กดทายนะ
ไซเต้
ยังอีก
อ้าวใครขอเพื่อนอ๋อโพลีพอน
ไม่มีอะไรหรอกกดไปงั้นแหละ
เออกดไปงั้น
ครับ
เฮ้ยวันนี้แบบเราจะมาในชื่อแปลกนิดนึงด้วย
เราจะไม่
คือนี่เรามาทำอะไรกัน
ยศเราจะสีโทนเดียวกันครับ
ปั๊บปั๊บปั๊บเดี๋ยวเริ่มนะ อ่าสวัสดีทุกคนครับวันนี้ผมจะมาซิสก็กลับมาอีกครั้งกับเกม อี วี เซิร์ฟไทย มาไม่ได้มารีวิวหาเหวนะครับมาบัตรทอนครับกับอาร์ติคัมปนีนั่นเองเนาะ
แน่นอน
แล้วก็มีคุณดิ้งคุกมาด้วยนะ ฮัลโหล
เขาเรียก
ครับครับสวัสดีครับ
ฮะ ฮะไม่มีการเตรียม
สวัสดีครับ
ทุกคน
ไม่มีการทำอะไรครับมามาบัตรทอนครับ
บันทอนสติปัญญา
เขาเรียกตกออฟ
เออ มาดูถูกสิ่งวิญญาณกันกับเซิร์ฟไทย
เอ้า เฮ้ยโทษทีนะ
ได้
ฮะ
ไม่เป็นไรหรอก
มาคุณเนอร์ก็ดายโยครับดายโยพ่อครับ
<laughs>
ครับ ครับ
เอาพร้อมก็กดจ้า
ตอนนี้เว้ย
ใจ
อาจจะบิ่งนะอาจจะบิ่ง
อย่าให้กูพูดบ้างนะเว้ยเฮ้ยเดี๋ยวตายูอยู่ปะวะเดี๋ยวแม่งรำคาญ
เฮ้ยตาหลุยอะ
แต่อยู่ไม่อยู่
โอเคกูจะได้พูดกูจะได้กูจะได้ใช้บัตรดาวเหนือได้
ไอ้หลุยหลุดเปล่าวะ ไอ้หลุย
เฮ้ยรอยจริงก่อนมาดิ
หลุยอยู่เปล่าวะ ไม่อยู่ก็กด
ไปไหนหลับแล้วเหรอ
หลุย
ร้อย
หลุยแฮดบินสเลนเหรอ
น่าจะ has been slain แล้วครับนั่น has been slain มาแล้ว
นี่ไง
ปึ๊บกดเริ่ม
อ้าวหลุด
หลายเดือนนะ
อ่า
กากแน่เลย
มาพูดกันต่อนะครับคราวนี้ก็จะมา เล่นกันเฉยๆครับไม่รู้ตรงนี้อะไรเลย
พอฮันติ้งนะด่านด่านด่านที่คุ้นเคยกัน
อือฮึ
ด่านที่มีการแคสไม่ต่ำกว่าสามครั้ง
เออตักรวมของเราด้วยไงเยอะอ่ะ
สามครั้งน้อยไปสามครั้งน้อยไป
เยอะมาก
อืม
เป็นด่านที่แคสกันเยอะที่สุด
เอเค
โดยส่วนใหญ่นะ
เอเคฮอคอายมีโอ้โหหลายเยอะมากอะเยอะหลายปืน
วี เอส เอส Katana เอช เค ซี หนึ่งเจ็ด
อืม
ไซวินเดอร์ป่ะ
แต่ไม่เข้าใจเออจริงที่เซิร์ฟเกาหลีอ่ะกูไม่ค่อยเห็นใครเล่นด่านสลิปฟ็อกเลยนะ
ใช้วินเดอร์ด้วย
คนเล่นโคตรน้อยอ่ะ
โอ้ย
อ้าวเริ่มมาก็ first blood แล้วครับ
โอ้ย
ไม่ไหวกันแฮะ
อู้
โอ้ double kill
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโหดโหด
เอ้านายเอาปืนมาเหมือนเราเลยอ่ะ
เจ็บโว้ย
อย่างนี้
เจ็บเหรอ
ต้องหัวเลยนะ
อย่าอย่าเพิ่มเรื่องสิจ้าเอ้ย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 
เอื้อ
มึงไม่ได้เดกกูหรอก
ไอ้
ไม่ได้เดกกูหรอก
แม่
ไอ้แกไม่เลว ไม่ใครจะเจริญรอยตามฉันเลยอะ
มันก็ไม่แน่หรอกครับ
ไอ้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 
แป๊บนะไอ้ตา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 เมื่อกี้มันคุ้นๆนะ
แพ้สิบหกได้ไงเนี่ย
อะอะไรนะ
แพ้สิบหกได้ไงเนี่ย
ตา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 เมื่อกี้มันคุ้นๆนะ
โดนหลุยหลัง
เมื่อกี้อะไรอ่ะ
ตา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 มันคุ้นๆนะ
แต่ว่าตั้งแต่
อ๋อ
แมสอัน้
โอ
เริ่มดูหมัดเอาเนื้อ
อ๋อ
เราได้ก็
<laughs> มีด้วยอ่ะ
อ๋อ
นี่ปิงขึ้นว่ะร้อยสิบโอ้โหร้อยกว่าช่างแม่ง
โหดเลยอ่ะ
ว้าว
ไอ้เหี้ยไม่โดน
ไม่ ยู
ไม่เล่นนานนะ
โอ้หลุด หลุดเบยใครทำอะไรเนี่ย
ก็แค่ เอ เอฟ เค คุณ เอ เอฟ เค นานไปคุณก็หลุดเดี๋ยวนะอาจจะบิง
เออเออเนี่ยเดี๋ยวจะรีบท
โอ้โหแล้วมึงยิงแรงจังวะ
เอ๊ะอยู่อยู่นู่นใช้แต่ เอ็ม สิบหก เลยชิน
เออพิชิตใช่ปะล่ะ
ได้ใช้ British Bird ด้วยนะไม่ใช่ British ธรรมดา
เออ
ำอ้ำอ้ำ
ว่า
ยังจำไอ้ไปได้ไหมคนที่กูบอกอ่ะ
ไอ้ไปไหนอะไปดำไปที่ว่ารู้จักในห้องเรียนป่ะ
เออ
ทำไมวะ
เอ้ย
มันเล่น อันอะไปอ่ะ
ทำไมวันนี้ฆ่าอ้ำไม่ได้วะ
อ้ำโดนเหล่าตายก่อนครับ
อืมตายก่อนจะเจอ
อ้า
เออโดนอีกแล้ว
เยอะไม่เอาเปรียบว่ะ แม่งวิ่งไว
ได้ยินเสียงวุบวุบวุบโดดหลบไม่ทันนะ
คนกากไอ้
ต้องจอนุบาต
เจอเอเนมี่
ใคร
หลุยห้องสองแปดห้าวอโซนสอง
จอยแล้วจ้า
เอ้ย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 
โอ้ยไม่ทันเว้ย แหม
This guy looks so mad.
เอาใครยิงใครเปิดวะเนี่ย
ใครยิง
วะ ใครมาวะโอ้ยโอ้ย
เราก็ลืมไปว่าเราต้องเอา anti
โอ้
knife กัด
ไอ้เหี้ยเดิน
ต้อง anti-knife weapon มาใช้นะครับ
ว่า
โอ้
อันติไนท์
อืม anti-knife
มีด้วยเหรอ
ลูกซอง
มีลูกซอง
เอ้ยนายกูเอาลูกซองมาเหมือนกัน
โอ
ใช้มีดมันว่ะ
้
ไปเอา anti knife weapon มากัน
เพิ่มเรือไปก็เท่านั้นนะครับคุณ
โอ้ยเนี่ย
เห็นเขาบอกท้ายี่สิบเอ็ดเหมือนอามาร์คสามแต่พอจับแล้วมันก็ไม่เหมือนซะทีเดียว
เป็นปืนยิงปืนหลักยิงแม่ง
ไม่ใช่มันเหมือนแค่นิ่ง แต่เรื่องความแรงมันไม่ใช่เลย
ความแรงนี่คนละเรื่องเลยจริง
จริงถ้าไม่ใช่เชียร์แมทอย่ามาจับเลยตัวเนี้ย มันกระตกรับมัน
เฮ้ยทำไมมีโพลีพอตสองตัวทำไมมีโพลีพอตสองตัว
ๆรีบ
เฮ้ยคุณโอ้
ตัวเกิดอะไร
เฮ้ยใครมัน
สองคนวะเฮ้ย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 พลังงานพลังงาน
ใครมัน
มีพลังงาน มีพลังงาน เอาโพลีพอตพอทักปุ๊บออกเลยเฮีย
ผมรัก
แม่งยิง
วันนี้ผมรักชาติผมรักทหารไทยผมใช้
มันคือใครวะ
เอฟ สิบหก นะ
โอ้โอ้
ผมก็ทหารไทยทายี่สิบเอ็ด
ใช่ นี่รักชาตินะเราอยากใช้ปืนประจำชาติ
โอ้ย
เป็นไงล่ะปืนในตำนาน อ้า
ปืนเจอ
อีกแล้ว
มีเหมือนกันยังมีหมด
ครับแป๊บเดี๋ยวมึงก็เจอ
เยส
ว่า
แล้วนี่
มากับ
อ่
แก
อาร์ โฟร์ เลมิงตัน
าอ่า
อ๋อตายก็ได้ ถ้ายิงขนาดนี้กูตายให้ก็ได้
เฮ้ย
ไอ้กูไม่ได้ชัดกัน
เป็นไงล่ะ
โอ้
วงจรอุบาท
อุบาทอุบาทอะไรอะไรเอ้ยหลัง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 
อ้าว
โห
โอ้บอกมึงแล้ว
เกิดอะไรขึ้น
มันเป็นแผนครับมันเป็นแผน
โอ้ย
โอ้ย
ช่วงนี้แม่งเล่นแต่ Blacklight อะ
เฮ้ย ปั๊มเลือด
เฮ้ยแบ็คไลท์กลับมาเล่นกันวะล่ะ
ผมเล่นอยู่เวลสิบหกแล้วได้
โอ้
พาร์ท เอ เคมา
มีไม่เก่งใจเลย
ฮะ พีพีสองพัน
เห็นมึงแล้วเห็นมึงแล้ว กินไม่ลา
ปีปีสองพันแค่
เออปืนในตำนานด้วยตาลุงเขาสอนกูมาปืนเนี้ย
ลุงลุงเดมอนพ่อจีนนะนะ
ไม่ได้เด็กกูหรอกเนี่ย
ยิงกันร้อนแรงซะเหลือเกิน
เออ
มันมันวิ่งไวจังวะ
ลาปาดคอ
แม่งโอ้โหวกบิน
ไม่ เอ้ยคุยกับกูก่อนดิสัตว์
ไอ้สไนด์วะต้องเหล่าแล้ว
ใครปืนใครสไนว่ะโอ้สองคนเลย
พี่แกมจะมาเล่น Blacklight ปะล่ะผมก็
ใครวะ
cast อยู่อะ
หา
ผม cast Blacklight ลง channel ผมอะพี่ก็
เออเอาดิ
จะมาเล่นก็มา ไม่ได้แล้วครับแบบเนี้ยมันต้องมันต้องไม่โดนไม่โดนโดนโดนดิโดนเออ
โอ้ยเฮ้ย กูปิงเยอะนะเว้ย จะเอาเหรอ มึงจะ
นี่ ไม่เอาไม่เอา
เอา
โหติดอ่ะ
เราปล้นอาวุธมันมาใช้แหละ
ไม่
ใจร้ายว่ะ
ยิงหมดแม็กเลยก็จะโดน
เกลียดมากครับ
รู้สึกว่าตอนนี้อ้ำจะนำนะเนี่ย
สิบสาม
พวกเราบั่นท้อกันอย่างเดียวอะเหลากันอย่างเดียวอะ
อ้าว
บอกแล้วเราบั่นทอน
ไม่ชินปืน AVA แล้วอะปืน
อ้าว
Blacklight มันนิ่งกว่าทุกกระบอกเลย
อืม Blacklight มันอารมณ์เขาดิตี้
ใช่
โอไมวะโมชินเด
เฮ้ยเจอหน้ากันแม่งเอาปืนยิงกันอย่างเดียวไอ้พวกเนี้ย
ก็มึงทำกับเขาไว้เยอะอะ ต้องสมควรโดน
โอ้ย เต็มหัวเลย
โจทย์เยอะเนี่ยผม
ก็มึงก่อศัตรูไว้เฮ้ย
โจทย์เยอะก็ต้องแก้ให้หมดดิ
เออ
ดูดูดู
ผมไม่ผมไม่ผมไม่สุดแค่นี้ครับโอ้
เป็นไงล่ะแก้ให้หมด
อ่าไม่ต้องเอาคืนแล้วอ่ะ
จากเลย
กูเอาปืนในตำนานมาเก็บบ้างก็ได้อ่ะปืนในตำนานที่ทุกคนบอก
อุ้ย
เนาะ
อย่าลืมออกใจนะฮะ
แหมเล่นแบบนี้
เฮ้ยตายูอยู่ไหมวะตายูอยู่ไหมตายูไม่อยู่กูเทพก๊อก
แต่อยู่ไม่อยู่
ไม่อยู่ถ้าเราอยู่จะใช้หมัดดาวเหนือไหม
เออ
ถือพกไป
อะไรวะ
วันดีอะแกบ
มันไม่ได้หรอกครับ
ไปเล่นกดกดแอปไหม
อะไรวะเนี่ย
โอ้ยหลังหัก
โอ้ย ไปวะเนี่ยเน็ต delay อ่ะคืออ้ำตายแล้วเพิ่งเห็นว่าโดนเหลาอ่ะ เน็ต delay จัดละ คืออ้ำตายพี่อยู่ดีๆใครจิ้มจึกไม่รู้ว่า
มีเยอะคนเดียวเนี่ย โอ้ย
โคตรหลอนเลยจังหวะเมื่อกี้
หลังหลังหลัง หลัง
เฮ้ย
โอ้เปลี่ยนเฟรมเหรอวะ
บอกว่าหลัง
บอกอะไรวะกูไม่ได้ยิน
เฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้น
เกิดอะไร
ไอ้ผู้ใจร้าย
โอ้
โอ้โหหัวแตกเลย
พวกตัวปัญหาอะไรเงี้ย
เย้กูนำแล้วเย้
เนินจัดการ
เอาแล้ว
จัดการ
อย่าลืมนะตัวสุดท้ายเหลาเว้ย
ห้าสิบคิวเฮ้ยเล่นกันยาว
ตอนนี้
วิ่งเหล่ามาละ
อนาคตจะอีกยาวไกลเจน
อย่ายิงค่อยอย่ายิงค่อย
กูนำแล้ว
วิ่งชาร์จวิ่งชาร์จอ้าเออ
จริง
อู้
โอ้แล้วมาโชว์เทพที่แล้วสู่บวัตทร
โอ้โห
เยสอาจจะบิงรอดูคิวฟีดอาจจะบิงรอ
จีโกงจี
โอ้ตำนาน
สันอะ
จีโกงอ่ะไม่ตาย
ไอ้จะบิ ง
เราไปก็ได้
โอ้โห จี พี เอส
อยู่โอ้ย
อะไรวะยิงโดนไม่ตาย
ตรงนี้ไม่แอนตี้ได้ช็อตกัน
โอ้ย
กูต้องกูต้องใช้เสียงข่มขู่แม่ง
แต่ผมก็ยังนำอยู่ดีเลย
เดี๋ยวสักพักก็โดนดำอย่าคิดมาก
บางครั้งการนำอ่ะ
ไปเรื่อยๆเว้ย เอ้ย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 เก่าตายแล้ว
ไปไหนวะ
เกลียดวะ
บางครั้งการนำอ่ะก็ไม่ได้แปลว่าคุณจะวิน
เออเว้ยเดี๋ยวอะไรก็เกิดขึ้นได้เว้ยเพราะนี่คือพีโอนะเจ๊
โอ้แม่เจ้า
นะเจ๊
บวกบิน
โอ้ยเอ้ามึงแดกยักษ์หมดเลย
บวกไปไหนวะ
กูก็หมด เออ
นี่หลุยชงเทพ
อีกแล้ว
โอ้โห
โอ้ เดี๋ยวกลัวปืนอะไรมาวะ
อย่างนี้เอากลับมาเนี่ย
เฮ้ยจีนอย่าพึ่งนี่กำลังดักหินดักฟัน
เฮ้ย
ใครจะไปรู้อ่ะ
What the
หน่อย
ใจร้ายอ่ะจีน
โอ้ยไอ้โหไอ้ไอ้นี่รวยเว้ยนักกอล์ฟอย่างนี้
ไม่ไม่ให้หลังไว้ง่ายหรอกผมอะ ต้องโดนยิงตาย
เฮ้ยมามามาลูกซองประทัดในระยะไกลเว้ยมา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 
มา
ไหนว่าตอนไหน
ปะทะสไนโอเค
ล็อกหัว
ไม่ได้หมายถึงมึง
เฮ้ยมีดประทะกันไหนเปล่า
ก็ปะทะสไนไว้ล่ะ
แบบว่า you know you know
ไม่รู้อ่ะ
โอ้แหลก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 โอ้แหลกแหลกแหลก
กูก็แหลกไอ้สัส
ปะทะสไนว่ะเนิน
เต็มหน้าเลย
ยิงให้โดนดิ
เกิด
ไอ้ยิงให้โดนดิ
อะไรอะไรอะไรไอ้ใครยิงกูครึ่งหลอดอย่าอย่าอย่าไม่ได้แดกกูหรอกไม่ได้แดกกูหรอก
โอ้โอ้
ไอ้กูเอายิงกว่า
Do you know about the crew?
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมันลุมผมอะ
กู โอ้ปืน
โอ้
นี่สิกูเปิดเกลือมาเพื่อสิ่งนี้
ทำไมมันลุมผมกันวะ แม่งมาลุมกันยังไง
มา
ผมโคตรเกลียดผมเลย
มันไม่ได้หรอกครับบางครั้งการลมมันก็ไม่ได้แปลว่ามันจะไม่ชนะ
ไปเยอะอะ
โอ้ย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 มึงทำอะไร
โอ้ย อุตส่าห์ได้ยินเสียงแล้วนะ
อะไรอะ
เฮ้ยตอดภาพ
โกงอะพวกเนี้ย ลุมคนธรรมดาธรรมดา
โอ้โห
เออ
เนียน เนียน
มึงเล่นปืนแอมเลย
โอ้ย
มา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 จะจะไฟอ่ะจะไฟ
ไงวะโคตรเนียนเลย
อาจจะพกใช่ไหมจะพกใช่ไหมได้ได้
จะไฟไม่ให้ครับไม่ให้ครับ
ไอ้เลวไอ้เลว
ไม่ได้หรอกค่ะ
อยู่ไม่ได้
กระจุย
กูก็ว่า
แจมเสียวเปล่าเจองั้นนะ
หมดวะ
พักนี้รู้สึกเสียวหลังแปลกๆ
พักพักอะไรวะพักเสี่ยวหลังกูได้ไม่เลือก
พักเที่ยง
เนาะพักเที่ยง
นั่นไงนั่นไงนั่นไงว่าแล้วมันต้องมีพลังงาน
ไม่เห็นแม่งมีก็
พลังงานจะจัด
ไม่หรอวะ
เลือได้
อะไร
เออ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งกินนายใส่เกาะอะไรเปล่าฟันสองทีไม่ตายเลย
ก่อผมก็ปกติเหมือนพวกคุณน่ะ
การวิจารณ์
คุณกากเองหรือเปล่า
เออเอาดิ
ผมร้อง
เอ้ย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 
ถ้ากระสุนหมดแล้ว reload อะ ถ้ากระสุนหมดแล้ว reload อะ
ไปไหน
ยังไงกูก็โหลดทันอะ
ฟันต้องนานไม่ได้
โอ้ไม่โอ้โห
อ้าวผมกากแล้วเนี่ยฟันมันต้องนานไม่โดนแล้วที
ไปไหน
ก็อุตส่าห์ดันยืดยืดไว้ให้อ่ะเนิร์ดแล้วเนิร์ดก็ฟันไม่โดนอ่ะเนิร์ดแบบนี้เราเราผิดหวังอ่ะเนิร์ด
ฟันไม่โดนเลยอะน้อง
มันเป็นความผิดของดีเคด้วย
เอาแล้วดีเคเกี่ยวอะไรด้วยวะ
เค
ไอ้สัตว์
เพราะมันทำให้โลกเพราะมันทำให้โลกคู่ขนานล่มสลายใช่ไหมดีเคอะ
เอฟ
ใช่
เอานาดินทำไรนาดิน
ยิงวะ
แต่กูเล่นเมาส์ไม่ถนัด
ตายไป โอ้ไม่ว่ะเออ
ตามโดนดิเอา
ตายให้ก็ได้นะสุดท้าย กูอุตส่าห์เอาใช้ระเบิดเอาใช้พกยัดไม่โดน
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย เห็น
รู้อ่ะทำไมนายรู้
นี่แมทพกหรืออะไรวะ คำถาม
เออถ้าเกิดกดได้เงินล้านกันเนี่ยจะเอาไปซื้ออะไรกันเอ่ย
เก็บเก็บ
เหมาปืนทั้งคอ
เก็บครับ
เก็บใช่ไหม
สามแสนคงไม่ได้แล้วว่ะ
เก็บสุ่มเก็บสุ่มเก็บสุ่ม
ได้จำไว้ในเมื่อเล่นอย่างนี้จำไว้แล้วคุณนายเล่นอย่างเงี้ยใช้ปืนก็ได้งอนแล้ว
รอปืนใหม่มาแล้วสุ่ม
โง่มีงอนด้วย
อะไรวะ มีงอนด้วยทีมึงเหลาล่ะ
ฮะ
เอาโอ้โหปืนที่อะไรยิงโคตรเป่าเลย
ไม่เบานะออกขีดไอ้
ปืนทีเอสไทยไปยิงโคตรเป่า
สี่ขีดนี่ไม่เบานะผมว่า มันก็ไม่เบานะแต่มันก็ไม่ได้แรงอ่ะ
ไม่รู้ว่าปกติยิงสองนัดตายนะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้
โอ้ย
โอ้ย
เออ
อุ้ย
ลือก่อน
เอ้ยเอ้ยโอ้โหปืนนี้นี่มันปืนนี้นี่มันต้องเออ
หน่วยล่องหนชัด
ปืนเกียนปืนจอกก่อยอ่ะ
มันคือความแรง
อืม
สู้ผมไม่ได้
มาคุณหลอยบ้าง
แต่มันมีเกาะเหรอ
เดี๋ยวคุณหลอยบ้าง
โอ้
มันโอ้โหอะไรกันเยอะแยะ
โอ้เห็น
ไม่ต้อง
ให้โหลดก่อนก็ไม่ได้นะพี่
เห็น ผมมีตาทิพย์
เออเดี๋ยวลองปรับบันทึก frame rate สักเจ็ดสิบดีกว่าน่าจะลื่นอยู่
จบ ได้ละ
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
อะไรครับ
โอ้นานแม่กูเกาแขนเลยนะ
ไม่ได้หรอก
ลองเล่นแบบ Blacklight ดีกว่าเจอหน้ายกเลงแล้วก็ยิง
กลับไปใช้มีดดีกว่าอย่างเงี้ย
อ่าให้กูเล่นแบบ Call of Duty นะเล็งยิงเนี่ยนะ
มามามาเออผมก็เล่นแบบ Call of Duty อ่ะเจอหน้ายกเลงแล้วก็ยิง
อายุอีเซน
เออ กูก็ติดยกเลงยิงไงเดี๋ยวนี้
เอายกเล็งด้วยก็ได้ยิงไม่โดนกูไม่รู้ละ
ผมก็ไม่แคร์เรามาบั่นทอนกันอยู่แล้ว
โอ้ย
ยิงไม่ได้เรื่องเลยว่ะไม่ได้
ไอ้หลุยมี อาร์ สี่ด้วยเหรอ
ไม่กูยิงไม่โดนเลย
ไม่โดนอ่ะ ไม่โดนจริงๆอ่ะ
อุ้ย
เออ
เออตรงนี้ดิ
ยกเลงยิงแล้วปวดใจแต่เราจะไม่ท้อ
ปวดใจปวดใจ
เราจะไม่ท้อเราจะทำต่อไป
กูไม่อยากจะเล่น
ไอ้นายยิงชี เป้าทำไม
เล็งยิงเล็งยิงเล็งยิงกูคุมได้แล้วคุมได้แล้ว
เดี๋ยวเจอปืนกลเล็งยิง
กูเห็นมึง
อุ้ย ไอ้ปืนคิดก็เล็งยิงง่ายเกิน
โอ้ว้าว โอ้ย
เล็งนะจ๊ะเล็งนะจ๊ะ
โอ้ double kill ตลอดอะตาม
พี่แย่ง
โอ้ยอาโฟ อาโฟ
อาโฟเหรอจ๊ะ
การเล็งยิงมันสนุกแท้ๆเลยนะเนี่ย
แต่กอหยุดนิ่งเลย
แบบนี่บันทอนบันทอน
สี่นัดแรกนี่โคตรแม่นเลย
เอือจบอย่างสวยงาม เรือสวยกันไป
ในโบสในโบส กูสาบขึ้น อาร์ โฟร์ ของมาใช้ใช้ได้ไม่ถึงไม่ได้หรอครับมันไม่ได้หรอกครับ
นายเหลือไว้ทำเหี้ยอะไรวะสี่นัด เหลือไว้ทำไมสี่นัด
มันต้องรักษาเป้าตอนนี้
มันก็แปลกนะ
เราต้องยกยกซูมยิง
อะไรล่ะยิงใครไอ้ไอ้หลุยยิงมึงยิงใครกูอยู่นี่ ผมไม่แตกวะอ้าว
โอ้โหขวา
ที่ร้านช็อตอ่ะ
ซ้ายขวาหน้าหลัง้
โอ ย
ที่ร้านช็อต
ยิงกันยิง
โอ้ยหลัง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 
นะครับ
ได้ยินเสียงข้างหลัง
ตก
ต้องรีบมาที่เกิดเหตุ
เก้าศพกับสามนาทีครับ
เอ้ยใครวะใครวะ
บอกแล้วผมชนะอยู่ดีอ้าโอ้ย
โอ้
กำลังจะชนะอันนี้กูไม่รับประกันนะ
เอาละเก้าศพเราเปลี่ยนเป้าล่อ
อะไรวะ
เจ เค Corner ก่อน
วิ่งไป
ผมยกนิ้วให้เลยแต่ไม่ใช่นิ้วโป้งนะ
แจกเจคอนเนอร์ครับ แต่วิ่งไปแจกครับ
ลงมาท่าสวย
นายซากนายซาก นายซากโอ้ย
โอ้เร็ว
นึกถึงหนังซอมบี้เลยว่ะพอมึงโผล่มาวิ่งมาใส่กูต้องยิงเนี่ย
เร็วไปกูออกมาเร็วไปเต็ง
มึงชาร์จใส่กูอย่างนี้
เอ้ยอ้าว
โอ้ยนี่ไง เจ เค Corner อยู่ตรง โกดัง
โกเบาอะ ไปซะเบาเลยนะ แม่งแป๊กแป๊กอย่าไปพูดถึงมันเรา
อืม
ตอนนี้ผมได้หนีไปแล้ว
ได้ยิน
แล้วกูจะตามไปเอ้ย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 โอ้
เสียงคนตกจากที่สูง
ไอ้
แค่คนอยู่ในโกดัง
นิ่งเกิน
เอ้า
แต่ผมพ่อ
เฮ้ย อะไรวะ
พลาดแล้ว
เจ้าน่ะตายไปแล้ว
จะยิงอะไรมันไม่
เป็นแผนซ้อนแผน
ดีเลยเว้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยใครลงดินวะใครลงดินวะ
เอาละเอาละเอาละนี่ไอจะบิงนี่เอง
รู้สึกคุณมิสตี้บอยนี่จะทนไม่ได้ถ้าไม่ได้เหลาอะนะ
โดนใครโดนเอาเอา
เฮ้ย วะ
อะไร
เฮ้ยหกคนนี้วางระเบิดเปล่า
เจเคอีกแล้วอ่ะ เจ เค อีกแล้วไม่ตายสักทีอะไรวะ อะไรวะ
ผมถอดกล่องหมดแล้วนะคุณก็เห็นไม่ใช่เหรอ
อืม
ทำไมไม่ตาย เป็นอยู่คนเดียวนะคนอื่นไม่
เอ็มสิบหกจีนแต่งอะไรวะ
ฮะ
แต่งอะไร เอ็ม สิบหก อ่ะ
เอสิบหกเหรอใส่บูทใส่ใส่ท่อรัวอย่างเดียวเอ้ยไม่ระยะระยะเออ
เออเหมือนกันนานไงไอ้นี่ก็การตะเหลา
เฮ้ย
ว่า
อย่างเดียวเลยไอ้เดิน
อ้าว อ้าวเราวิ่งมาด้วยกันแต่ตอนตั้งแต่ตอนไหนวะ
อันนี้ก็ไม่ทราบอะครับ
เราวิ่งมาด้วยกัน วิ่งมาด้วยกันแต่ตอนไหน
เราก็ไม่ทราบอะครับ
เห็นเลยว่า
จ้าเอ๋จ้า
มัน
เกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้
เฮ้ยมันมันเป็นการสะท้อนใช่ไหมการสะท้อนแห่งกระสุนเม็ด
ปาด
จ่าเอ๋
เดียวอะ
จ่าเอ๋ไว้เลย
เฮ้ย ไม่ได้ออก
เป็น เป็นไง
โอ้เปลี่ยนเฟรมไว้ค้างยาวเลย
มาป้องมาเป้งอะไรกันแถวนี้
เอ้ยกระสุนงูเยอะ
ว้า
เล่นอะไร
จบตอนนี้กูไปอะ
เดี๋ยวผมต่อให้ไอ้สองตัวไอ้นี่เลย
เย้
ต่อให้
ไม่ต้องห่วงครับยังไงสุดท้ายคุณก็ต้องมีดอยู่แล้วครับคุณคอนเนอร์
เอาดิเอาพี่ดู
โอ้ย
ปิงเหมือน กาดปิงนะ
นี่ต่อให้แล้วนะเนี่ย
ใครมายิงฉันครับ
สงสัยจะไม่ทันแล้วเวลาจะหมด
ยี่สิบวิครับ
โอ้โอ้โอ้
หมดเวลาสนุก
มึงหันหน้าทำไมวะโอ้
ยินปุ๊บ
แต่ยิงสวนไปไม่ได้
อยากฆ่ามาฆ่าฉันเอง
อ้าว
ที่อยู่บน
งงไงเด้
อะไรวะ
งงดิ
เกิดอะไรขึ้น
งงดิงงดิ
เก้าแปดเจ็ดหก ห้า
ห้า
สี่
สี่
สาม
สาม
สอง
สอง
หมดเวลา
หนึ่งต้องฆ่าตัวตาย
หนึ่ง
ต้องอ้าว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
บั่นทอนเนี่ยดีกว่าแบบนี้
โอเคครับก็ตัดคลิปเลยดีกว่าเนาะพี่ยังกูง่วง
เออ
แต่คงเล่นต่อไปก็ละทวยซะเปล่าๆอะนะ
แล้วไปละ เออมาเลยครับพี่ฝ่ายสวัสดีครับ
สวัสดีครับ